ได้ยินดังนั้น ร่างเงาดำที่วินวนเวียนกระพือปีกอยู่ไม่ไกลมากนัก มันก็ถึงกับโกรธสุดขีดก่อนที่จะพูดออกมา
ไอ้พระคนนี้ มึงวอนซะแล้ว ดูท่าว่ามึงนี่ คงจะมีของดีอยู่ไม่น้อย เออก็ได้งั้นเราเนี่ยมาลองดูแล้วกันว่าของของกูเนี่ย กับของของมึง อันไหนเนี่ยมันจะแน่กว่ากัน
พูดจบ เสียงสวดภาษาแปลกๆก็เริ่มดังขึ้นมา ซึ่งก็คิดได้ว่าภาษานั้นมันน่าจะเป็นภาษาขอม หลวงปู่สุขท่านสัมผัสถึงพลังอำนาจมืดจากคาถานี้ได้ มันเป็นคาถาที่ใช้แช่งชักหักกระดูก คาถานี้มันคือคาถาที่แรงที่สุดที่เล่นเอากันถึงตายได้ หากไม่มีของดีหรือของขลังอะไรป้องกันตัว หลวงปู่สุขถึงกับพูดออกมาอย่างตกใจ บาปกรรม บาปกรรม สวดคาถานี้กะจะฆ่าอาตมา ฆ่าพระฆ่าสงฆ์ให้ตายกันเลยโยม